สวัสดีครับวันนี้อยู่ในเกม Heartopia วันนี้เราก็จะมาแนะนำกันว่า 1 วัน Heartopia ควรทำอะไรบ้างสำหรับใครที่ยังไม่รู้หรือมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มเล่นนะ ผมก็เล่นเกมนี้มาประมาณเกือบเดือนละเกมก็เปิดมาประมาณเกือบเดือนแล้ววันนี้ผมก็จะมาแนะนำกันจากประสบการณ์ที่ผมเล่นมาเกือบเดือนเนี่ยนะตั้งแต่เกมเปิดเลยเดี๋ยววันนี้ก็จะมาแนะนำกันว่า 1 วันใน Heartopia เนี่ยทรัพยากรสำคัญในเกมที่แบบควรหาไว้แต่ละวันเนี่ยมีอะไรบ้างและสิ่งที่ควรทำแต่ละวันเดี๋ยวนี้เราก็จะมาแนะนำกันปะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมเนื้อหาดีๆผมก็มีร้านเติมเกมมานำเสนอนั่นก็คือ Pay to Win ร้าน Pay to Win ถูกสะดวกปลอดภัยบริการ 24 ชั่วโมงถูกกว่าเติมเองแน่นอน สะดวกง่ายสามารถเติมเองบนเว็บไซต์ของ Pay to Win ได้เลยนะถูกสะดวกปลอดภัยต้องที่ Pay to Win และถ้าใครกำลังมองหาสินค้าฟิล์มกระจกคุณภาพสูง ผมก็ขอแนะนำ iHAVEFiLM ฟิล์มกระจกคุณภาพสูงจากพี่เปา iHAVECPU มากกว่าฟิล์มคือการป้องกัน ทาง iHAVEFiLM ยังรับประกันถึง 90 วันเลยนะ ฟิล์มแข็งแรงทนทานคุณภาพสูง มากกว่าฟิล์มคือการป้องกันต้องที่ iHAVEFiLM มาเรามาดูอย่างแรกที่ควรทำกันเลยดีกว่า ทุกคนเข้าเกมมารอบแรกเนี่ยหรือครั้งแรกเนี่ยของวันเนี่ยก็จะมาอยู่หน้าบ้าน เราจะ landing ลงบ้านก่อนเลย พอเรา landing ลงบ้านเนี่ยสิ่งที่เราควรทำก็คือนี่มันจะมี quest ประจำวัน 5 quest ถึง 4 quest นี่ทุกคนก็จะดูตรงนี้นะมุมขวาบนจะอยู่บนนี้นี่ให้ทุกคนดูตรงนี้นี่ก็จะเป็น quest ประจำวันให้ทุกคนเข้าเกมมาเนี่ย landing ลงบ้านปุ๊บให้เรากดรับ quest ตรงนี้ก่อนเลย แล้วก็ค่อยๆทำสำหรับ quest ตรงนี้นะแล้วต่อไปให้เราไปปลูกผักที่เราไปปลูกทิ้งไว้แบบเปิดมาวันแรกเราคือเราแบบเก็บผักที่เราปลูกไว้แล้วก็รดน้ำปลูกผักอะไรก็ว่ากันไป แล้วก็อย่าลืมเล่นกับน้องหมาน้องแมวของเราด้วย น้องหมาน้องแมว แต่ละวันจะให้ของรางวัลเราด้วย บอกเลยว่าดีมากๆสำหรับน้องหมาน้องแมวนะอย่าลืมมาเล่นกับน้องหมาน้องแมวกันด้วยวันแรกที่เรา landing ลงบ้านเลยก็คือทำ quest ประจำวันปลูกผักเก็บผัก แล้วก็เล่นกับน้องหมาน้องแมว อันนี้คือสิ่งแรกที่เราควรทำก่อนเลยเพราะเปิดมาเข้าเกมมาเราอยู่ในบ้านก่อนเลยนะให้ทุกคนรับ quest ปลูกผัก แล้วก็เล่นกับน้องหมาน้องแมวให้อาหารน้องหมาน้องแมว สิ่งที่ควรทำต่อมาทุกคนทำ quest ประจำวันเสร็จแล้วทุกคนจะต้องจำเป็นต้องเข้าเมืองอยู่แล้ว ให้ทุกคนมาดูที่ร้านชุดนะร้านชุดของโดโรธีตรงนี้ ทุกวันชุดจะไม่เหมือนกันนะทุกวันชุดมันจะสุ่มแบบตามแฟชั่น ทุกคนก็ให้มาดูชุดกันเลยว่ามีชุดที่เราอยากได้ไหมนี่อันนี้คือสิ่งสำคัญเลยสำหรับเกมนี้นะ เกมนี้การแต่งตัวให้น่ารักหล่อสวยก็บอกเลยว่าเป็นเรื่องปกติที่เราต้องอันนี้อยู่แล้วสำหรับสายแฟชั่นนะต้องเข้าแน่นอนสำหรับร้านชุดตรงนี้ก็ทุกคนก็อย่าลืมมาเช็คชุดของแต่ละวันด้วย แล้วก็ถัดมาร้านข้างๆก็จะเป็นร้านของลุงบ๊อบนะ ตรงนี้ผู้หรือผู้ใหญ่บ๊อบของเราที่ขายเฟอร์นิเจอร์นะ ทุกคนก็ให้ดูเฟอร์นิเจอร์นี่ข้างๆข้างๆแบบตัวละครของลุงบ๊อบเลย ทุกวันนะจะสุ่มไม่เหมือนกันสำหรับเฟอร์นิเจอร์ บางทีวันหนึ่งก็อาจจะมีแปลนแบบเฮ้ยแปลนแบบเตียงนอนแบบเก้าอี้แมวหรืออะไรต่างๆ แบบน่ารักน่ารักให้ทุกคนมาดูทุกวันด้วยนะสำหรับ ร้านเฟอร์นิเจอร์ของลุงบ๊อบมันจะสุ่มเฟอร์นิเจอร์ไม่เหมือนกันบางวันแบบโหสุ่มเฟอร์นิเจอร์มาสวยเลยอะให้เรามาดูกันทุกวันด้วยนะสำหรับร้านเฟอร์นิเจอร์ แล้วในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ที่มันเป็นเซตข้างๆตรงนี้ก็สามารถมาซื้อกันได้ แต่ตรงเนี้ยจะรีทุก 1 สัปดาห์ต่อ 1 ครั้งสำหรับเฟอร์นิเจอร์ที่มันเป็นเซตตรงนี้ มันจะรีทุกวันเสาร์นะ ทุกคนก็อย่าลืมมาดูทุกวันเสาร์ด้วยสำหรับเฟอร์นิเจอร์เป็นเซตแต่ส่วนแบบเป็นอันเป็นอันแบบ3อันนะ ทุกคนมาดูเป็นวันนะ บางทีมันมีเฟอร์นิเจอร์สวยๆแบบถ้าใครไม่อยากพลาดก็อย่าลืมมาดูเฟอร์นิเจอร์ของร้านลุงบ๊อบด้วย อันนี้คือดีมากๆ ส่วนต่อมาก็อย่าลืมมาซื้อวัตถุดิบของเชฟด้วย เชฟบางวันจะลดราคาวัตถุดิบไม่เหมือนกัน บางทีจะลดราคานม ลดราคาไข่ หรือเป็นเนยอะไรพวกนี้อย่าลืมมาด้วย อย่าลืมมาดูกันด้วย ถ้าให้ผมแนะนำเลยมาดูทุกวันแล้วซื้อของที่ลดราคา ไม่ว่าจะเป็นนมไข่ หรือว่าจะเป็นกาแฟถุงกาแฟ หรือจะเป็นอะไรต่างๆ ที่ลดราคาทุกคนเหมามาเลยสำหรับของแต่ละวันนั้น ถ้าทุกคนมี ทองที่จะซื้อก็ผมแนะนำให้เหมามาเลย เพราะว่ามันจำเป็นที่จะเอามาทำอาหารในอนาคตแน่นอนของทุกอันนะ ถ้าอันไหนลดราคาของวันนั้นก็แนะนำให้เหมาซื้อมาเลยนะสำหรับลดราคาวัตถุดิบตรงนี้ สิ่งที่ต้องทำต่อมานะก็คือการตัดไม้หายาก ตัดไม้โอ๊กหรือจะเป็นขุดหาหินเรืองแสง ให้ทุกคนเนี่ยตัดต้นไม้หรือขุดหินเรืองแสงทุกวันด้วยนะทำไมถึงต้องขุดหรือต้องหา เพราะว่ามันสามารถตัดหรือขุดได้วันละครั้งเองนะสำหรับต้นโอ๊กและก็หินเรืองแสงตัดได้วันละครั้งเอง แต่ส่วนไม้หายากเนี่ยเราจะต้องตัดไปตัดที่ต้นไม้ใหญ่ ตรงเนี้ยพอเราตัดเสร็จอะมันจะ cooldown 2 ชั่วโมง หรือถ้าไม่ใช่ 2 ชั่วโมง หรือผมจำผิดอะไรไปทุกคนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ว่าต้นไม้ใหญ่ตรงนี้มัน cooldown กี่ชั่วโมงอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ ข้อมูลที่ถูกต้องกันได้นะสำหรับต้นไม้ต้นใหญ่ตรงนี้ เนี่ยทุกคนก็อย่าลืมไปตัดไม้พวกนี้กันด้วยเดี๋ยวผมจะขึ้นใน map ให้ดูว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างสำหรับไม้หายากนะ ไม้หายากเนี่ยมันจะอยู่รอบเมืองเลยนะ ให้เราเริ่มตั้งแต่เนี่ยบ้านหลังที่ 1 วนไปถึงบ้านหลังที่ 12 เลยมันอยู่ตามข้างทางเลยตามถนนที่เราแบบขี่ไปเลยนะ ให้เราแบบมองเข้าทางเมืองไว้มันจะอยู่ต้นไม้มันอยู่เนี่ยโซนนั้นเลย เริ่มแบบให้ทุกคนเริ่มตั้งแต่บ้านที่ 1 มา 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เนี่ยวนมาเลยนะ ตั้งแต่บ้านแรกมันจะอยู่รอบๆตรงนั้นเลย มันจะเป็นต้นไม้ใหญ่ๆสูงๆเลยนะนี่ผมตัดให้ดูเลย ก็ตรงเนี้ยให้เราอย่างน้อยอะวันหนึ่งให้เราตัดแบบวนตัดได้สักรอบก็ยังดีนะ เพราะว่ามันเป็นของที่จำเป็นที่จะต้องเอาไป craft เฟอร์นิเจอร์หลากหลายชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นโซฟาตู้เตียงอะไรต่างๆนะ มันจำเป็นจริงๆสำหรับไม้หายากในส่วนของการ craft เฟอร์นิเจอร์ แล้วต่อไปก็จะเป็นไม้โอ๊กนะ ไม้โอ๊กตรงนี้มันก็จะมีน้องต้นไม้ที่โดนรากไม้พันไว้อยู่นะ มันจะสุ่มเกิดตามบ้านนะผมไม่รู้ว่ามันจะเกิดตามบ้านแล้วก็มันจะเกิดในป่า quest ที่เราไปช่วยน้องตั้งแต่ตอนแรกอะทุกคนก็อย่าลืมไปตัดไม้หรือไปช่วยน้องด้วยเพราะว่ามันจะได้ไม้โอ๊กมาไม้โอ๊กตรงนี้หายากมาก ต่อมาก็จะเป็นหินเรืองแสงนะหินเรืองแสงก็พอๆกับไม้โอ๊กเลยสามารถขุดได้วันละครั้ง ต่อไปก็จะเป็นอีเวนต์นะ การลงอีเวนต์หรือการแบบไปเล่นอีเวนต์ต่างๆ ที่ผมแนะนำเลยนะให้ทุกคนวันหนึ่งเนี่ยทุกคนต้องเล่นอีเวนต์ตกปลาอย่างน้อย1ครั้งเพราะว่ามันดีมากๆเนี่ยมันจะมีทุกวันเลยตั้งแต่ช่วงเวลาเช้ากลางวันเที่ยง หรือจะเป็นตอนกลางคืนก็มีทุกเวลาเลย อยู่ที่ว่าทุกคนว่างเวลาไหนก็มาเล่นอีเวนต์กันด้วย มันจะมีอีเวนต์หลากหลายไม่ว่าจะเป็นดูนก หรือจะเป็นเล่นฟองสบู่ตกปลาหรือจะเป็น จับแมลงอะไรพวกนี้แต่ที่แนะนำที่สุดเลยก็คือตกปลานะ เพราะว่ามันได้ทั้งเงินด้วยได้ทั้งแบบ up level งานอดิเรกตกปลาด้วย เพราะว่าอะไรเพราะว่าตกปลาในทะเลเนี่ยยิ่งเราเล่นเยอะค่าเรือก็ยิ่งแพงให้ผมแนะนำมาผมก็แนะนำให้มาตกปลาวันละครั้งก็ยิ่งดีนะอีเวนต์ตกปลาเพราะว่ามันไม่เสียค่าออกเรือด้วย มันจะไปฟรีเลยนะให้ทุกคนมาลงกันด้วยในส่วนของการตกปลาอันอื่นก็อยู่ที่ทุกคนชอบแล้วกันว่าจะลงไหมทุกอันอื่นก็มีเหมือนกันในส่วนของอีเวนต์แบบฟรีแต่ละรอบให้ทุกคนดูเวลา มันจะมีเช้ากลางวันเย็นจนถึงเที่ยงคืนเลยนะ บอกเลยแนะนำที่สุดก็คือการตกปลานะคุ้มที่สุดละตกปลาตรงนี้ ก็อย่าลืมมาลงกันด้วยในส่วนของอีเวนต์นะ สิ่งที่ควรทำต่อมานั่นก็คือการเพิ่มความสัมพันธ์เพื่อนหรือว่าแฟนเราที่มาเล่นเกม Heartopia ด้วยกันนะ ก็คือจะเป็นการแบบทักทายกันใช้อีโมจิด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย วันหนึ่งก็จะเพิ่มครั้งหนึ่งนะ ไม่สามารถสแปมเพิ่มความสัมพันธ์กันได้ ก็บอกเลยว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากสำคัญเพราะว่าอะไร มันจะสามารถเลเวล3เนี่ยผมจำไม่ผิดนะ ถ้าผมจำผิดก็ต้องขออภัยด้วยเลเวล3ความสัมพันธ์เนี่ย มันจะ เชิญเพื่อนเข้ามาช่วยสร้างบ้านได้ ใช่ ช่วยเพื่อนเข้ามาสร้างบ้านได้อะไรเงี้ย ก็บอกเลยว่าช่วยมาสร้างบ้าน ช่วยมาบิวบ้าน มาตกแต่งบ้าน คือมันช่วยกันจัดบ้านได้นะ ในส่วนของความสัมพันธ์เลเวล3 และก็จะปลดล็อกท่าทางต่างๆ ที่น่ารักน่ารักมากมายเลยว่าจะเป็นลูบหัวกอด หรือว่าจะเป็นแบบโอบไหล่อะไรเงี้ย หรือจะเป็นท่าทางต่างๆที่น่ารักน่ารักนะ ก็เอาไว้ใช้เล่นกับเพื่อนหรือแฟนได้สำหรับบางคนที่แบบมาเล่นกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยนะสำหรับเกมนี้เพราะว่าเกมมันก็น่ารักน่ารักนะเหมาะกับการเล่นเป็นคู่ และสิ่งที่ต้องทำต่อมานั่นก็คือการให้อาหารน้องสัตว์ทั่ว map เลย ก็จะมีสัตว์แต่ละประเภททั่ว map เลยนะ ไปให้อาหารน้องๆกันได้ ก็จะมีน้องสัตว์ตาม map ไม่ว่าจะเป็นแพนด้าจิ้งจอก หรือจะเป็นนาก หรือจะเป็นคาปิบาร่าอะไรต่างๆทั่ว map ก็จะมีสัตว์เลี้ยงที่มันจะมีแบบที่ให้อาหารทุกคนก็อย่าลืมไปให้อาหารน้องๆทั่ว map ด้วยนะ มันจะได้ของรางวัลมากมายเลย ถ้าเราไปให้แบบอาหารน้องๆ วันหนึ่งอย่างน้อยให้สักรอบแบบทุกตัวก็ยังดีนะ เพราะว่ามันจะได้เพิ่มความสัมพันธ์กับน้องสัตว์เลี้ยงแล้วก็ปลดล็อกของรางวัลต่างๆด้วยนะ อย่าลืมไปให้กันด้วย และสิ่งที่ควรทำต่อมาให้ทุกคนเข้าเกมมาแล้วก็อย่าลืมเช็คสภาพอากาศตรงนี้ด้วยนะ ให้ทุกคนกดแมปใหญ่มาแล้วมันจะอยู่มุมซ้ายบนตรงนี้เลยในส่วนของสภาพอากาศนะนี่ตรงนี้เลย ก็บอกเลยว่าให้ทุกคนเข้ามาดูเช็คสภาพอากาศของแต่ละวันด้วย บางวันมันจะหิมะตกฝนตก หรือจะมีสายรุ้งหรือจะเป็นดาวตก แต่ละสภาพอากาศเนี่ยจะมีปลาไม่เหมือนกัน แล้วก็จะมีแมลงไม่เหมือนกันให้ทุกคนมาดูในส่วนของสภาพอากาศด้วย แล้วก็จะมี NPC ที่เกิดตามสภาพอากาศด้วยนะก็คือน้องลอริสนั่นเอง ให้ทุกคนถ้าแบบฝนตกหิมะตกให้ไปหาน้องลอริสด้วยไปแลกในส่วนของน้ำตาลแต่ละสีหรือจะเป็นแบบแป้นทำเค้กแยมโรอะไรก็ว่าไป ก็อย่าลืมมาเช็คสภาพอากาศกันด้วยเพราะว่าเผื่อทุกคนอาจจะพลาดแบบปลาหายากหรือเป็นแมลงหายากที่ทุกคนอยากได้หรือจะเป็นพวกนกอะไรต่างๆนะผมก็อย่าลืมมาเช็คสภาพอากาศกันด้วย แล้วก็อย่าลืมไปหา NPC น้องลอริสด้วย เอาไปแลกของอะไรก็ว่าไปนะ น้องลอริสดาวตกเนี่ยมีเฟอร์นิเจอร์ให้แลกมากมาย ก็อย่าลืมมาเช็คสภาพอากาศของแต่ละวันกันด้วย สิ่งที่ควรทำต่อมานะก็จะเป็นการวนเก็บเห็ดทัฟเฟิลนะ เห็ดทัฟเฟิลเนี่ยเป็นเห็ดที่บอกเลยว่าประโยชน์เยอะมากนะ ในส่วนของเห็ดทัฟเฟิลไม่ว่าจะเป็นในด้านของราคา หรือจะเอามากินสดๆก็ได้ ขายได้ราคาแพงด้วยนะสำหรับเห็ดทัฟเฟิลแพงกว่าทุกเห็ดเลย ราคาก้อนละ 99 บาทเลยนะ ถ้าเราไปขายอ่ะ ผมก็แนะนำให้วนมาเก็บเห็ดทัฟเฟิลตลอดเลยนะเนี่ยถ้าใครแบบ ทำนู่นทำนี่แล้วแบบว่างหนึ่งรอบก็แบบวนมาเก็บหนึ่งรอบได้ส่วนเห็ดทัฟเฟิลก็จะอยู่ตรงปากเกาะตรงนี้นะสำหรับเห็ดทัฟเฟิลบอกเลยประโยชน์เยอะมากนะ สามารถใช้เป็นอาหารฉุกเฉินได้ด้วยนะ แบบเพิ่มแบบเยอะมาก คือเราไม่จำเป็นต้องมานั่งกินอาหารที่เรา craft เลยกินเห็ดทัฟเฟิลอันสองอันนี้คืออยู่แล้วเพราะมันเพิ่มพลังงานให้25 พลังงานเลยนะ ก็คือดีมากๆในส่วนของเห็ดทัฟเฟิลเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นราคาเอาไปทำอาหารก็แพง สามารถกินสดๆก็ได้เนี่ยบอกเลยประโยชน์เห็ดทัฟเฟิลเยอะมาก เห็ดทัฟเฟิลเนี่ยมันจะเกิดทุก 15 นาที ถ้าเราเก็บไปแล้วก็ นับว่า 15 นาทีมาเก็บอีกครั้งนะ วันหนึ่งก็แนะนำให้ไปเก็บสักรอบนึงก็ได้ ถ้าสมมติใครแบบไม่มีเวลาอะไรเงี้ย ก็แนะนำแบบเก็บไว้สักรอบนึงก็ได้ แต่ถ้าใครแบบมีเวลาก็วนสัก 2-3 รอบยิ่งดีนะ เพราะว่ามันเป็นจุดที่หาเงิน แล้วก็เพราะเป็นจุดที่ฟาร์มเงินได้ค่อนข้างดีด้วยสำหรับเห็ดทัฟเฟิลนะ โอเคก็จบไปแล้วสำหรับการแนะนำ1วันใน Heartopia ควรทำอะไรกันบ้างหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปวันนี้ แต่บอกเลยว่าเกม Heartopia เนี่ยไม่มีอะไร fix ตายตัวนะว่าเราต้องทำอะไรทำนู่นทำนี่แต่เกมมันเล่นชิวๆแล้วแหละนะทุกคนก็ไม่ต้องแบบ ไปเครียดมากว่า1วันเฮ้ยฉันต้องทำทุกอย่างให้ครบอะไรเงี้ย ไม่ต้องแบบซีเรียสมากนะว่าเกมมันเล่นชิวๆนะในส่วนเกม Heartopia นะเกมมันแบบน่ารักเล่นกับเพื่อนเล่นกับแฟนชิวๆเลยส่วนเกมนี้สร้างบ้านเพลินๆทำฟาร์มเพลินๆอะไรอย่างเงี้ยนะก็ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปวันนี้นะถ้าคลิปวันนี้ผมมีคำพูดใดวาจาใดไม่สุภาพหรือพูดอะไรผิดไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปวันนี้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวันนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผมด้วยสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย